มาทำไม
ขอโทษพี่
ชั่ว
สะเทือนเลย
ดูผีสิ
ยายกลับบ้านนะ หรือมาหาจากหนูรถเบนซ์มึงจอดอยู่ตรงไหน
ข้ากลัวแล้ว
เคยมีสร้อยใส เส้นใหญ่โซโซ่
ออกไป
เคยมีวันโบมีแว่น เดินหลังน้ำตาม มารถอีแตน
ข้าขอโทษพี่
มึงมีกาเลน
ไม่เหรอ
กันเมื่อไหร
ไป
จดหมายมาบ้าง สตังค์สักบาท
พี่ข้ากลัวแล้ว
มึงยังตัดขาด แม่คอ
ข้ากลัวแล้ว
เงินก็ไม่ให้ ยาทันใจสักหอแม่ป่วยแม่คอ มึงไม่ให้ โถยังมีหน้า
อย่าจับนะ
กลับมาหาแม่นี่มึงเลิก ตอแหลหรือไง
ไป
ชั่ว มึงฮะ
ไป
เดี๋ยวหลบไปหลบไปหลบไปเลยหลบไป ครั้งชั่ว
เมื่อได้ฟังคำพี่ถาม
เดี๋ยวฉัน
ไปเลย
มาทำไม
เมื่อ
มึงกลับมาทำไม
ลากน้ำเข้าหู
เอามันออกไปเลย
อย่าตีพี่ขุน น้ำค้างมันอากตันอยู่
ไอ้ขุนออกไป
สมค
ค่อยๆคุยกันก่อนเพื่อน
วรพวกหมู่จะไล่ ออกไปไม่ต้องหา พี่ไป
กูให้ลงไปไงขุน
เฮ้ย
ฝีเท้า ยังพลาดนักปราชญ์ยังพลัง
ชั่ว ทิ้งแม่
คนเราไม่ห่างตั้งหา
ไอ้ขุนลง
เราคนเดินดินกินธรรมดา ย่อมมีเวลา พลาดได้ หากใครเขาชังไม่อุ้มชู
เดี๋ยวฉัน
กลับมา เป็นคู่
ลูกชั่ว
ไอ้คุณ
เอามันออกไป
โอ้ยออกไป
จะคอยล้างข่าวแม่เจ้าประคุณ
ออกหน่อยนะ
อยู่ร่วมสกุลกอดกาย
ควร
ให้คนอื่นเขาอายก็ช่างเขาเสียเอาแต่ไอ้คุณมันเอา
มันออกไป
ไม่อา
พี่ขุน
ย
ไอ้ขุน
ไม่อายด้วยเหรอ ไม่อายด้วย
กูให้ลงไป
นะคะ
ไอ้ขุนลงไป เดี๋ยวฉัน ไหว้หัวไหว้หัว
ไม่เลื
ไหว้หัว
อสมควร ไปเป็นคู่ งั้นเอาลูกหมู คืนมา
เอา
คืนมาเลย
ลูกหมูอะไรวะ
หมูอะไร จะเอาที่ไหนมาคืนแล้วสมควรใช่เวลามาทวงหมูไหมเนี่ย
เอาคืนมาเลยนะ เอาหมูสักคืนมาเลยนะ
นะคะ
มีเรื่องข้า สงสารข้า แล้วเอาปัญหา มาให้ ไม่เลือกสมควร เป็นคู่ แกหลอกให้ข้าขายหมู
อะไรวะ ฮะ หมูใคร
หมูหนู
หมู
ใช่
อ๋อ
หนูขายให้เขา
ต้นเหตุ มึง แม่ตายก็มึง อีกครั้ง กลับไปทำไม
ใจจ้า
คุณคอดมาแล้วนะแม่แก้วตา
ฮะทำไม เฮ้ย
คุณโคดมา
ขอด
แล
ถึงขอด
้วนะแม่แก้วตา
แก้วตา
กับนายนะคุณตู่คุณย่าคุณ
คุณโตพ่อ
ป้อม
มึงบ้าปะเนี่ย ฮะ หน้าสิวหน้าขวาน
กูก็น่าจอบหน้าเสียม
จอบเสียมจอบเสียม ไม่ต้องร้อง กูจะเคลียร์ข้างล่าง
ลำหน้าศพป้า
ไม่ต้องรำไม่ต้องรำไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องได้
ทำไม กลับมาทำไม อีชั่ว
น้ำค้าง
เคลียร์แล้ว หายกูมัน หายไม่ต้องร้องเสือกลำ โอ้โหโอ้โห แม่เฮ้ย
เฮ้ย
เอา จะโดนแม่กู
หน้าเกือบทิ่มผีแล้ว
เฮ้ย ทิ่มตัวผีตัวแม่กู
ว่า
ไม่ให้ร้องเสือกลำไม่ต้องลำฟังนะเฝ้าเฉยๆไม่ต้องร้องไม่ต้องลำอย่าเสือก
ทำไร
อยู่เฉยๆเฝ้าศพ
เฝ้าศพ
เออ ไม่ต้องจ้องขนาดนี้
ไม่เฝ้า
อยู่เฉยๆเลย
เมาวะเนี่ย
มาใครเมาอ่ะ
บ้าเปล่า
แล้วดูสิหน้าขาวขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นอะไรเขาเป็นอะไรอยู่เฉยเลยนะอีกครั้งทำไม
พี่
กลับมาทำไม เดรัจฉานไหนอะ ไหนสร้อยเพชรสร้อยทองอยู่ไหนฮะมีผัวรวยแล้วกลับมาทำไมฮะอยู่ไหนผัวอยู่ไหนผัวอยู่ไหนฮะผัวอยู่ไหน
น้ำค้าง
ไหนแล้วผัวเฮ้ย อีกครั้งสันดานเอ้ยไอ้ คนเยอะอายเขา
เอาคืน
ใส่
ไปเร็ว
กูให้ใส่
มันดึงมึงไม่ว่าคนดึง
มันดึงแต่มึงก็ใส่สิ
ก็มันกูอยู่เนี่ยมันดึงกู
แล้วจะเถียงหาป้ามึงเหรอ
ไม่ได้คิดเฮ้ย
กูให้ใส่กางเกงคนเยอะ อ้าวทำไมของขึ้นของขึ้นเหรอฮะ
ฟังมันดึงกู
ก็เอาขึ้นสิเอาขึ้นสิ
มึงไม่ตีมันเลยเหรอ
ก็ผิดที่มึงใส่มาทำไมล่ะเอาขึ้น ทำไมของขึ้นของขาดทำไมอ๋อตาลุกตาอ๋อเดี๋ยวตำรวจล้อมรู้แกอีกควายทำไม ออกใส่ดิ แล้วไหนข้างหน้าเราอยู่ไหนฮะตรงไหน
ตีเมียใช้มือบังตีกลัวตีจริงๆเลยเหรอ
ไหนมึงบังนี่นี่มึงดูนี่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 เป็นไง
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
กูไม่เคยนี่กูจริงจังนี่นี่
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
เจ็บเจ็บห้องพี่เจ็บพี่เจ็บ ไปเลยไปเลย อ๋อ ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ไม่ได้โมโหดิ
อยู่เฉยอย่าดึงหน้าอย่าดึงหน้าให้กูนะ
กูไม่ได้ดึงมันตึงเอง
ฉีดจากโบท็อกฉีดทำไมฉีดนะฮะ
เอาไมอะกูฉีดมันก็ถกที่กูมันไปถกที่มึงแล้ว
จะฉีดไปนู่นเลยอีกครั้ง
ฟัง ลูกร้อง
มึงนี่ขยันเลยนะ
ว่าจัง ทีกูจังทีกูเป็นลูกเอ้ย
ไอ้โง่โง่โง่ไง โง่ไง
เพื่อนวางไว้ให้
แม่ ข้าขอโทษนะแม่ข้ากลับมาแล้ว แม่จ๋าแม่ตื่นมาคุยกับข้าก่อนนะแม่ แม่จ๋าข้ากลับมาแล้ว
อีกครั้ง
ข้าขอโทษ
มึงขอโทษแม่ให้ตาย มันก็ชำระล้างกับความชั่วที่มึงก่อกับแม่ไว้ไม่ได้หรอก
แม่จ๋า
แม่เขารักมึง
แม่
เขารักมึงมาก มึงดู
แม่
แม่ตายแล้ว
แม่ตื่นมาก่อน
มึงทิ้งแม่ตอนใจตาย กูถามหน่อยมึงผิดไหม
จ้ะพี่
เออ มึงยังสำนึกได้ ว่ามึงผิด
ข้าขอโทษ
ลูกที่ดี เขาต้องให้แม่ได้ทุกอย่าง ในเมื่อมึงผิด มึงต้องชดใช้ให้แม่ได้ แต่สิ่งที่มึงชดใช้ได้มีอย่างเดียวคือหัวมึงกูขอให้แม่กู
หนีไปแล้ว
ครั้ง
ปล่อยพี่ก่อน
ชีวิตมึง
ช่วยน้ำค้างก่อน
ต้องสังเวยชีวิตแม่กูกูขอหัวมึง
น้ำค้างหนีไป
ชาติกู อย่าหนีกูนะ เฮ้ย ค้างเฮ้ยไอ้คุณ